พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ชั้นต้นคือตัวเราต้องอดทนต้องแก่กล้า ต้องพยายามอย่างยิ่งในตัวเอง บารมีชั้นกลางคือเต็มแล้วบารมีพอแล้วที่จะช่วยคนอื่นได้ ช่วยพี่ช่วยน้องช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยลูกช่วยหลานได้ บารมีชั้นสูงก็คือบารมีเต็ม กล้าไม่กลัวใคร ไม่ลุ่งระแวงใคร ใครจะใส่ร้ายป้ายสีก็ไม่กลัวทั้งนั้น นี่แหละบารมีชั้นสูงใครจะสู้ ขอให้ท่านช่วยกันสร้างไปถึงขั้นสามให้ได้ รับรองท่านจะทำอะไรก็ ไม่มีทุกข์ มีแต่ความสุขในชีวิต
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง